สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.6 เรื่องรูปสามเหลี่ยม คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูกันที่แบบฝึกหัด 6.3 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ ให้ระบุนะคะ ชนิดของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดนะคะ รูปแรกเลยนะคะ เราดูจากสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ขีดขีดแบบนี้นะคะ แสดงถึงการเท่ากันของด้านรูปสามเหลี่ยมนะคะ เช่นถ้าตรงนี้1ขีดแล้วตรงนี้1ขีดหมายความว่าด้านนี้นะคะ กับด้านนี้ เท่ากัน นะคะ ซึ่งแปลว่ารูปแรกเนี่ยมีด้านเท่ากัน2ด้าน ซึ่งด้านนี้ไม่ได้บอกมาว่ามันเท่ากับ สองด้านที่เหลือนะคะ ก็แปลว่ามันไม่เท่านะคะ ถ้ามันไม่มีสัญลักษณ์ก็แปลว่ามันไม่เท่าเนาะ เพราะฉะนั้นรูปนี้นะคะก็จะมี2ด้านที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำไว้ว่าถ้ามี2ด้านเท่ากันอีกด้านหนึ่งไม่เท่า ต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ อันนี้นะคะ เราจะ จำแนกรูปตามลักษณะของด้านนะคะ เมื่อแบบฝึกหัดที่ผ่านมาคือแบบฝึกหัด 6.2 ก็จะจำแนกตามมุมนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมมุมแหลมมุมป้านมุมฉากนะคะ สามารถจำแนกได้ สองแบบนะคะ ก็คือตามด้านกับตามมุมนะคะ โอเค สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือนะคะ มี ด้าน เท่ากันนะคะ2ด้าน นั่นเองนะคะ ไปดูต่อที่รูปที่2นะคะ รูปที่2เนี่ยไม่ได้บอกมาว่า ด้านใดเท่ากันเลยเห็นไหม โจทย์ไม่มีสัญลักษณ์มาให้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าโจทย์บอกว่าอย่างเงี้ยมี1ขีดกับ1ขีดแปลว่าไอ้ด้านเนี้ยกับด้านเนี้ยเท่ากัน แต่บังเอิญว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกสัญลักษณ์อะไรมาเลย นั่นหมายความว่ามันไม่เท่ากันสักด้านหนึ่ง นะคะ ไม่ เท่า กัน เลยนะคะ อันนี้ด้านไม่เท่ากันเลย ความยาวด้านไม่เท่ากันเลยนะคะ ก็ต้องตอบว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า นะคะ ทบทวนนะคะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าคือทั้ง3ด้านเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย นะคะก็เสร็จไปแล้วสำหรับข้อที่2นะคะ ไปต่อที่ข้อ3 ข้อ3เราก็ดูสัญลักษณ์เหมือนเดิมว่ามีสัญลักษณ์ของการเท่ากันมาให้ไหม ก็จะเห็นว่าไม่มีสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นก็แปลว่า3ด้าน ไม่เท่ากันเลยถูกไหม เพราะว่า มันไม่มีสัญลักษณ์มาให้ถ้า3ด้านไม่เท่ากันเลยก็ตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่าเหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้คือจำแนกตาม ความยาวด้านนะคะไปดูที่ข้อ4ให้สัญลักษณ์มาแบบนี้1ขีดทั้ง3ด้านเลย ถ้ามันมี1ขีดทั้ง3ด้านเลยแปลว่า3ด้านเท่ากันหมดเลย3ด้าน เท่ากันหมดเลยถ้ามี3ด้านเท่ากันหมดเลยนะคะจะตรงข้ามกับเมื่อกี้ถ้า3ด้านไม่เท่ากันก็ตอบด้านไม่เท่าถูกไหม แต่ถ้า3ด้านเท่ากันหมดเลยก็ตอบสามเหลี่ยมด้านเท่าง่ายมากนะคะถ้ามันเท่ากันก็ตอบด้านเท่าถ้ามันไม่เท่ากันทั้ง3ก็ตอบด้านไม่เท่านะคะ ไปต่อที่ข้อ5นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรข้อ5ไม่มีสัญลักษณ์มาให้แปลว่า3ด้าน ไม่เท่ากัน นะคะทั้ง3ด้านไม่เท่ากันเลยความยาวด้านนะคะก็ต้องตอบว่าสามเหลี่ยม ด้าน ไม่เท่าแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะไปดูต่อที่ข้อ6ให้สัญลักษณ์การเท่ากันมาก็คือด้านนี้กับด้านนี้ มีด้านที่เท่ากันแค่2ด้าน นะคะเมื่อสักครู่นะคะครูบอกไปแล้วว่าถ้ามีแค่2ด้านเท่ากันต้องตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่ว นะคะเพราะว่า มี ด้าน2ด้าน เท่ากัน นะคะ แบบนี้เลยเนาะไปต่อที่ข้อ7นะคะข้อ7ให้สัญลักษณ์การเท่ากันมา3ด้านเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่าเพราะว่าทั้ง3ด้านเท่ากันนะคะ ข้อ8ให้ สัญลักษณ์การเท่ากันมา2ด้านนะคะ ก็จะคล้ายกับข้อ1แล้วก็ข้อ6เมื่อกี้นะคะก็ต้องตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม หน้า จั่ว นะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าจำแนกรูปสามเหลี่ยมตามความยาวด้านนะคะ อันอย่างแรกเลยถ้ามันมีด้านเท่ากัน3ด้านแบบนี้นะคะตอบสามเหลี่ยมด้านเท่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้ มันไม่มีด้านไหนที่เท่ากันเลยตอบด้านไม่เท่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้มีด้านเท่ากัน2ด้านก็จะตอบสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะไปดูกันที่แบบฝึกหัด 6.3 นะคะข้อ2ใหญ่เนาะให้เราระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะจากข้อความที่กำหนดให้พร้อมบอกเหตุผลนะคะ จากข้อ1ใหญ่นะคะที่เราทำไปครั้งที่แล้วนะคะเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมเนี่ยจำแนกตามด้านก็คือทบทวนนะคะถ้านะคะจำแนกตามด้านเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3แบบก็คือ1คือ สามเหลี่ยม ด้านเท่าด้านเท่าก็ต้องเป็นด้านเท่ากันหมดเลยนะคะด้านเท่ากันทั้ง3ด้านต่อไปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ด้านไม่เท่าก็คือทั้ง3ด้านไม่เท่ากันเลยและ3ก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หน้าจั่วก็คือมีด้านเท่ากัน2ด้านนะคะไปดูที่ข้อ1นะคะด้านหนึ่งยาว11อีกด้านหนึ่งยาว 8.7 อีกด้านหนึ่งยาว 4.3 เราจะเห็นว่าทั้ง3ด้านไม่เท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้า3ด้านไม่เท่ากันเลยเราก็ตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่านั่นเองอย่างนี้เลยง่ายๆนะคะก็ตอบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า แบบนี้เลยนะคะ เหตุผลเพราะอะไรก็ตอบว่ามี ด้าน แต่ละด้าน นะคะ ยาวไม่เท่ากัน แบบนี้เลย นะคะง่ายๆนะคะ ไปดูกันต่อที่ข้อ2นะคะข้อ2เขาถามว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 เซน10 เซนแล้วก็ 6.5 เซนเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเรามาดูนะ อันแรก 6.5 แล้วก็ 10 แล้วก็ 6.5 เราจะเห็นว่ามีด้านที่เท่ากัน2ด้านก็คือ 6.5 ถูกไหม ถ้ามันมีด้านเท่ากัน2ด้านนะคะแปลว่ามันต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่นอนนะคะก็ตอบไปค่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามี ด้าน ยาวอะไรคะเท่ากัน2ด้านอย่าลืมนะคะถ้ายาวเท่ากันแค่2ด้านตอบ หน้าจั่วแต่ถ้ายาวเท่ากัน3ด้านต้องตอบด้านเท่านะคะ ไปต่อข้อถัดไปนะคะข้อที่3นะคะรูปสามเหลี่ยมที่มีเดี๋ยวขยายนิดนึงที่มีด้านยาวด้านละ9คำว่า ยาวด้านละ9หมายความว่ามันเท่ากันทุกด้าน เท่ากันทุกด้านถ้าเท่ากันทุกด้านเนี่ย เราต้องตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่าแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเท่ากันทุกด้านเลย ตอบสามเหลี่ยมด้านเท่าไปแล้วนะคะเหตุผลก็คือมี ด้าน ยาว เท่ากัน ทุกด้านนะคะมีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน อย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะไปดูต่อที่ข้อ4นะคะข้อ4โจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้าน ยาวด้านละ13นะคะแล้วก็ด้านที่เหลือเนี่ยนะคะสั้นกว่าอยู่นะด้านที่เหลือสั้นกว่าอยู่4เซนติเมตรเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไร เอาง่ายๆเลยเขาบอกว่า2ด้านเนี่ยยาว13แปลว่ามันต้องมี2ด้านเท่ากันแล้วถูกปะ ไอ้ด้านที่เหลือคือสั้นกว่าอยู่4แปลว่ามันก็ไม่เท่ากับไอ้ด้านนี้ไง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจับใจความได้ตรงที่ว่ามีด้าน2ด้านยาวด้านละ13เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเพราะว่ามีด้านเท่ากัน2ด้านนั่นเอง ต่อไปค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว นะคะ เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะ มีด้านยาว เท่ากัน 2 ด้านแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วไปดูต่อที่ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน แน่นอนว่าถ้าเขาบอกมาว่าด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน เช่นถ้าด้านนี้ยาว 2 ไอ้ด้านนี้ก็ต้องไม่เท่ากับ2ค่ะ ก็อาจจะเป็น 3 เป็น 4 ก็ได้ อย่างนี้นะสมมุติว่าอันเนี้ย2 อันนี้ก็ต้องเป็น 3 ไอ้ด้านที่อยู่ติดกันอีกเนี่ยก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ด้านถ้าบอกมาว่าด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันแน่นอนว่าทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากัน ก็ต้องตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้าน ไม่เท่านะคะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เพราะว่า มีด้าน แต่ละด้าน นะคะ ยาวไม่เท่ากัน ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ แบบฝึกหัดนี้เนาะ ไปดูกันที่แบบฝึกหัด 6.3 ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ให้ระบุชนิดของสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าจากตารางเนี่ยให้ระบุตาม ขนาดของมุมกับความยาวด้านนะคะ ซึ่งนะคะทวนนะคะจากแบบฝึกหัดครั้งที่แล้ว ถ้าให้ระบุตามขนาดของมุม จะจำแนกออกเป็น 3 แบบก็คือมุมแหลมมุมป้านแล้วก็มุมฉากนะคะ ซึ่งถ้าเราพิจารณาตามความยาวด้านเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น 3 แบบเหมือนกันก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านเท่า และสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ข้อ1นะคะ พิจารณาตามขนาดของมุม ซึ่งข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะใช้เครื่องมือในการ วัดก็คือไม้ฉากนะคะ ครูก็จะวัดดูว่า รูปนี้นะคะมันเป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรนะคะ โดยเราก็ทำ เหมือนแบบฝึกหัดที่เธอเคยผ่านมาเลยนะคะ ก็คือถ้ามันน้อยกว่า 90 ก็ตอบเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ มุมแหลมนะคะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมต้อง แหลมทั้ง3มุมนะคะ แต่ถ้าเป็นมุมฉากคือมีมุมฉากเพียงมุมเดียวก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นมุมป้านก็จะมีมุมป้าน1มุม ข้อนี้จะเห็นว่าเมื่อครูนำไม้ฉากไปทาบด้านหนึ่งของรูปแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูลองขีดดูนะ ตรงนี้คือมุมฉากเห็นไหมที่ครูขีดนะคะ เดี๋ยวเขียนสัญลักษณ์ไว้นะคะ ว่าเป็นมุมฉากตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าอันนี้นะคะ มุมเนี่ยมันเกินฉากมา แปลว่าแน่นอนเลยว่าตรงนี้มันต้องเป็นมุมป้าน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีมุมป้าน1มุมเนี่ย เราก็จะสรุปได้เลยว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะโอเค ครูก็จะใส่คำตอบของข้อ1ไปเลยนะคะ ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน เพราะว่าเราวัดแล้วว่า มันเป็นยังไงคะ มันมากกว่า 90 นะคะ สรุปก็คือเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปวัดความยาวของด้าน 3 ด้านนี้นะคะ ซึ่งข้อแรกเนี่ยครูจะวัดให้ดูนะคะ แต่ข้อต่อไปให้เราลองวัดดูเองนะคะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดวัดปกติเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะวัดทั้ง 3 ด้านแต่ละด้านเนี่ยนะคะว่ามีความยาวเท่าไหร่เนาะ ก็ครูก็จะเริ่มวัด นะคะจากด้านแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวครูวัดด้านนี้ก่อนนะว่า ความยาวเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เราก็ นำไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบให้มันทับด้านนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยสนิทแบบนี้นะคะ ของครูนะคะ หน่วยของไม้บรรทัดมันจะเป็นมิลนะคะ อันนี้ก็คือ1มิลขอโทษค่ะ1เซน2เซน3เซน4เซน5เซน6เซน7เซน8เซน9เซนของครูอยู่ที่ประมาณ 9.1 เซนนะคะ เดี๋ยวครูใส่ไว้ก่อนนะ 9.1 ทีนี้ถ้าของใครวัดไม่ได้ 9.1 ก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเพราะว่าครูไม่ได้ทำในหนังสือแบบฝึกหัดของเราเนาะ ครูทำในคอมพิวเตอร์นะคะ คลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร พอเราวัดด้านที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไม้บรรทัดมาทาบด้านต่อไปนะคะ แล้วก็ดูสเกลนะคะ ของครูอยู่ที่ประมาณ 6.5 เซน นะคะ ครูก็จะใส่ไป 6.5 เซนนะคะ โอเค ครูก็จะ ได้ด้านที่ 2 ออกมาแล้วนะคะ เมื่อเราวัดด้านที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปวัดด้านที่ 3 นะคะ ด้านที่ 3 ของครูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.3 เซนนะคะ เดี๋ยวครูใส่ไว้ก่อนนะ ว่าเป็น 4.3 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะได้ความยาวด้านของ 3 ด้านออกมาครบหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะดูนะคะว่าความยาวเนี่ยมันมีเท่ากันบ้างไหม ก็จะเห็นว่ามันไม่เท่ากันสักด้านหนึ่งเลยนะคะ ด้านแรกคือ 9.1 ด้านที่ 2 คือ 6.5 ด้านที่ 3 คือ 4.3 นะคะ มันไม่เท่ากันสักด้านหนึ่งแปลว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองนะคะ ครูก็จะใส่คำตอบลงไปว่าเป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่าแบบนี้นะคะ แต่ถ้า ข้อไหนนะคะ มันเท่ากันหมดเลยก็ต้องตอบว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ถ้ามัน เท่ากัน2ด้านก็ต้องตอบสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะโอเค ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้อที่ 1 ค่ะ ไปดูกันต่อที่ข้อ2นะคะ ข้อ2เนี่ยลักษณะเหมือนจะเป็นมุมฉากนะคะ แต่ว่าเราต้องวัดดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นมุมฉากหรือเปล่า โดยการนำไม้ฉากนะคะ ไปทาบกับมุมนะคะ ที่โจทย์ให้มา เมื่อคุณนำไม้ฉากไปทาบนะคะ จะเห็นว่ามันทับกันเป็นมุมฉากพอดีเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยเราก็ จะระบุไปเลยนะคะ ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ เราก็นำคำตอบนะคะมาใส่ในช่องที่1นะคะไปดูต่อในช่องที่2นะคะของครูเนี่ยครูจะวัดออกมาแล้วนะคะครูจะได้ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะคะส่วนด้านนี้จะไม่เท่ากับ2ด้านที่ครูวัดไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามันมีด้านเท่ากัน2ด้านเนี่ยเราก็จะตอบว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะเราก็จะนำคำตอบนะคะก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะมาใส่ในช่องที่2ค่ะ ไปดูกันต่อในข้อที่3นะคะข้อที่3เนี่ยเมื่อเราวัดมุมออกมาแล้วนะคะเราจะได้ว่า3มุมนี้นะคะเป็นมุมแหลมทั้ง3มุมเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นมุมแหลมทั้ง3มุมคำตอบที่นำไปใส่ในช่องแรกก็คือสามเหลี่ยม มุมแหลมนั่นเองนะคะ เราก็นำคำตอบนะคะเห็นไหมมาใส่ในช่องที่1นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูต่อในช่องที่2นะคะเราก็จะวัดนะคะความยาวด้านทั้ง3ด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งครูก็ได้วัดไว้แล้วนะคะของเราเราก็ลองไปวัดดูเนาะว่า แต่ละด้านนะคะมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ของครูครูวัดออกมาแล้วครูจะได้ด้าน3ด้านนี้เท่ากันหมดเลยนะคะซึ่งหมายความว่าถ้า3ด้านนี้เท่ากันคำตอบในช่องที่2ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ เราก็นำคำตอบมาใส่ในช่องที่2นะคะก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ไปดูกันต่อที่ข้อ4นะคะวัดมุมนะคะครูวัดมุมนี้กับมุมนี้มาได้เป็นมุมแหลมนะคะส่วนมุมนี้นะคะครูวัดแล้วได้เป็นมุมฉากนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีมุมฉาก1มุมในช่องแรกเราต้องตอบว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ เราก็จะนำคำตอบนะคะมาใส่ในช่องแรกนะคะว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะไปดูกันต่อที่ช่องที่2นะคะช่องที่2คือเราต้องวัดความยาวด้านเนาะ นะคะเมื่อครูวัดออกมาแล้วนะครูจะได้ว่า3ด้านนี้นะคะไม่มีด้านไหนเท่ากันเลยเนาะเดี๋ยวเราลองไปวัดนะคะแล้วก็ใส่ ความยาวลงมาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนเนาะเดี๋ยวเราลองวัดดูนะคะอันนี้ของครูวัดแล้วนะคะจะได้3ด้านนี้ไม่เท่ากันสักด้านหนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่เท่ากันสักด้านหนึ่งแปลว่าในช่องที่2ต้องตอบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะครูก็จะนำคำตอบนะคะมาใส่ในช่องที่2นั่นเองค่ะ ไปดูกันที่ข้อสุดท้ายนะคะข้อ5นะคะข้อ5นะคะครูวัดมุมนี้ออกมาแล้วนะคะได้เป็นมุมป้านเพราะฉะนั้นถ้ามีมุมป้าน1มุมนะคะ เราก็จะตอบในช่องที่1ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะคะ เราก็นำคำตอบนะคะมาใส่ในช่องแรกนะคะ ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ ต่อไปไปดูในช่องที่2นะคะ เราก็ต้องวัดความยาวด้านแต่ละด้านออกมานะคะ วัดทั้ง3ด้านเลยเนาะ อันนี้ครูวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครู จะวัดได้ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ เท่ากันส่วนด้านนี้ไม่เท่านะคะ พอเราได้แล้วว่ามันมีด้านเท่ากัน2ด้านอีกด้านหนึ่งไม่เท่านะคะ เราก็จะสรุปได้เลยนะคะ ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ เราก็นำคำตอบนะคะมาใส่ในช่องที่2นะคะ ว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้เนาะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ